เอา อย่าลงไปนะ เดี๋ยวพ่อพันธุ์จิก ครองตัวเดียวเลยนะครับเนี่ย ลูกเป็ดลงไปจิก พ่อพันธุ์ครองสระน้ำตัวเดียวเลยนะครับเนี่ย ไม่ยอมให้ตัวอื่นลงเล่นเลย ลูกเป็ดออกมาไม่กล้าลงนะครับ พ่อพันธุ์ไม่ยอมให้ลงนะครับเนี่ย ตัวนี้โดนพ่อพันธุ์จิกครับ แล้วก็ตัวโน้นตัวหนึ่งนะครับ นั่นต้องมาเล่นอ่างส่วนตัว แม่พันธุ์ก็ลงไปเล่นตัวเดียวนะครับเนี่ย อ๋อ ลูกลงไปแล้วตัวหนึ่ง นี่ครับ นั่นดำผุดดำว่ายนะครับเนี่ย นี่ นี่ เอาดำมุดไปไหนแล้วไม่เห็น โอ้ เอา โอ้ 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 ดำมุดหัวเลยครับ นี่ นี่ โอ้ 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 จะลงไปก็ลงไปก็ นี่ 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 ไม่ ลูกๆ ลงเล่นแล้วนะครับเนี่ย สนุก ครับ ลงไปห้าตัวแล้วครับ ลูกๆ สนุก สนุกใหญ่ สนุกใหญ่ เอาเล่นกันเข้าไป เล่นเข้าไป เล่นให้สนุก 2 วัน 3 วันถ่ายน้ำทีนึงนะครับเนี่ย น้ำก็ประมาณอย่างน้อยก็ต้องมี 200 ลิตร 300 ลิตรนะครับ ถึง พ่อพันธุ์สบายใจแล้วครับ มาไซปีกไซขนแล้วนะครับเนี่ย นี่ครับ เนี่ย เดินเข้าเดินออกกัน นี่ครับ เล่นกันใหญ่เลยสนุก เอา เข้า เข้า ออก ออก สองตัวหนีมาพักผ่อนทางนี้นะครับเนี่ย ลงเล่นน้ำเสร็จแล้ว สองตัวเนี่ยโดนพ่อพันธุ์จิกลงในอ่างใหญ่นะครับเนี่ย ตัวนี้ไม่ยอมไปเล่นในสระใหญ่นะครับ เล่นในกะละมังนะครับเนี่ย เล่นในกะละมัง